แล้วแล้วคือว่าเอาดอกพริกอะมาแต่งในเมนูใช่ไหม ก็มานั่งกินข้างต้นพริกเลย อ่าบรรยากาศสดชื่น หยิบพุดดิ้งมากินก่อน เด้งดุงดุงเลย อันนี้ไม่รู้ละถ้าคุณคุณชอบก็สับตะไคร้ไลค์เมนแชร์ได้ที่เพจ Imagination นะคะ ขอบคุณค่ะคุณคุณ กินอีกเม็ดนึง ถ้าคุณคุณชอบก็สับตะไคร้ไลค์เมนแชร์โอ้ ล่วงเลย กินพุดดิ้งอีกเม็ดนึง อืม สดชื่น เย็นๆ อร่อย ข้างล่างก็ยังมีพุดดิ้งเดี๋ยวเอาไม้จิ้มกินค่ะ เมื่อกี้ตอนที่กินพุดดิ้งที่เป็นท็อปปิ้งไปอะ ลืมกดอัด นี่เม็ดพุดดิ้ง อืมนุ่มๆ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 อร่อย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  ขอบคุณค่ะคุณคุณ มาค่ะคุณคุณเดี๋ยวมา เอ เอส เอ็ม อาร์ กระซิบชิมมัทฉะพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอม ที่ไปได้พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมจากอีเวนต์ The Shock เล่าเล่นหลอนมาค่ะ แล้วก็เป็นพุดดิ้งของร้านเวลาหวาน วันนั้นก็คือ เขามีเมนูสลัชชี่มัทฉะแต่ว่าเขาไม่มีเมนูมัทฉะพุดดิ้งก็เลยขอให้เขาอะเอาพุดดิ้งใส่มัทฉะไป น้องเขาก็งงๆนิดนึงแต่เขาก็ทำให้นะ ทีนี้เราก็ซื้อพุดดิ้งเพิ่มเพราะเขาบอกว่าเขาไม่มีเมนูนี้ ก็ซื้อเขาแล้วค่ะแล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาแถมให้ ก็เมนูที่คุณเห็นในคลิปนะคะ The Shock เล่าเล่นหลอนอันล่าสุดอ่ะ อันนั้นคือเขาทำเป็นพิเศษให้ แล้วก็เลยจำอันนี้มา ซื้อของเขามา แล้วก็ใช้มัทฉะของตัวเองวันนี้ในการชง ก็ได้เป็นเมนูมัทฉะพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมค่ะ เดี๋ยวให้คุณคุณชมก่อนนะ นี่น่ากินไหม เพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ แล้วก็ตอนที่จะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ แบตหมด ก็เลยต้องเอาเข้าฟรีซลืมกดอัด อร่อยสดชื่น มัทฉะที่มีก็ดีอยู่แล้วไง เป็นมัทฉะออร์แกนิกจากเมืองอูจิ ญี่ปุ่น พุดดิ้งหวานอ่อนๆ เข้ากันดีกับมัทฉะ